เฮ้ แสนยานุภาพสุรศรีเข้าสู่เมืองของพระองค์ท่านเดมังยี
เมื่อทัพ ต่อทัพ มาประทะแล้วใครจะเป็นผี กูมาร้องท้า เพราะมึงอวดดี มาฟังกูนี้ ปลาใส กูอยากรู้นัก หนักหนา คนเขียน สารตราเป็นใคร
มาร้องท้า เดี๋ยวกูฆ่า มึงทิ้ง วันนี้ไอ้สิ่ง เป็นศพ ไม่ยอมสยบ มาคิดพยอง ไม่ปล่อยให้ร้อง เลวไหล คนที่ได้มอบตอบสารตรา นั่นคือ ราชา ทรงชัย
ไอ้คนเขียนสารน่ะคือไอ้เดมังยี
ใช่
แล้วมึงเป็นใครวะ
เรานามอินเยิงฐานเอกคู่พระไทย แล้วท่านเรานามใด
<laughs> กูเนี่ยองค์กษัตริย์สุรศรีทุกหัวมุมเมืองต่างตกต้องเป็นเมืองของมึง กูแค่ขอแค่ผู้หญิงคนเดียวให้กูไม่ได้
ถึงไหนก็แล้วแต่ เอานี้ขอปกป้ององค์หญิงด้วยชีวิตของเรา
มึงก็ลองดูสิวะ ตาย
โอ้ เฮ้
มึงอีกตัวแล้วเหรอ มา
ระวังตัวด้วยพี่ครับพระองค์ท่าน
กูเก่งซะด้วย
กษัตริย์สุรสิงห์ เจ้าเป็นกษัตริย์ จะหาผู้หญิงที่ไหนก็ได้ แต่ศรีจันทราเมียของข้า ข้าคงไม่สามารถที่จะยกให้กับเจ้าได้
ทำไม เมียของมึงคนเดียวแบ่งปันไม่ได้หรือไง ฮะ มึงมันไม่มีน้ำใจ มึงไม่ให้มึงควรจะตอบดีๆ ไม่ใช่เขียนสารไปเช่นนี้ มึงหมิ่นเกียรติของกูวันนี้นะ มึงกับกูเห็นดีกัน
ระวังตัวด้วยพี่ครับพระองค์ท่าน พบกับพระเอกก็ได้ดาราก็ดีน้องแนนนฤพล
ชวบ
เอาสิวะ
ชมท้องเรื่องท่านผู้ชม
ถึงแม้ว่าตัวของกูจะตาย เจ้าก็คงจะไม่ได้พบศรีจันทราเมียของกูเป็นแน่
มึงไม่ต้องปากดี
หรือสองสามสี่
ห่างเหรอ
แล้วทำไม
มึงไม่ต้องปากดี
แปลกมากลิเกเนาะ
ทำไม
ก็ถือกันอยู่นั่นแหละถือแล้วก็ปิดไมค์ปิดไมค์ทั้งที่ถืออยู่ในมือเนี่ย
วันหลังมึงเอาแบบเปิดตูดดิ
ฮะ
มึงเอาแบบเปิดตูดดิ
พี่ไม่มีตังค์เปิดตูสามหมื่นกว่าซื้อให้ไหมล่ะ
เดี๋ยวกูช่วย
ช่วยเท่าไหร่
สามสิบห้าบาท
มันก็น่าแปลกเหลือเกิน
เดี๋ยวผมออกอีกห้าบาท
มึงคิดว่ามึงเก่งนักเหรอ เป็นกษัตริย์
สุรสิงห์
แต่ไม่มีฝีไม้ลายมือ
ใช่ ข้ายอมรับ ว่าข้าเป็นกษัตริย์ ที่ไม่สามารถจะสู้กับเจ้าได้ ดาบในมือจะถือไปทำไม ในเมื่อบัดเดี๋ยวนี้ข้าแพ้แล้ว ตัดหัวข้าเสียเถิด ดีกว่าข้าจะยกศรีจันทราเมียของข้า ให้เป็นสมบัติของเจ้า
กูไม่ต้องการที่จะฆ่าชีวิตของมึงกูต้องการศรีจันทรา อยู่ที่ไหนส่งให้กู ถ้ามึงไม่ส่งให้กู วันนี้มึงตายแน่ๆ
สุรสิงห์ท่านเอ๋ย คงจะไม่พบศรีจันทรา เมียของข้า สิ่งที่เจ้าพบ นั่นคือเจ้าเป็นเพชฌฆาตตัดหัวข้าดีกว่า
ถ้ามึงต้องการกูก็จะมอบให้
ช้าก่อน ช้าก่อนไหมคะ
ศรีจันทรา
ศรีจันทรา
เจ้ามาทำไม สถานที่แห่งนี้ มันไม่เหมาะสมกับเจ้า
พระองค์ท่าน ถึงแม้ว่า พระองค์ท่านต้องตายหม่อมฉันศรีจันทราก็จะขอตายไปกับพระองค์ด้วย
ศรีจันทรา
หม่อมฉันจะไม่ยอมปล่อยให้พระองค์เป็นอะไรเป็นเด็ดขาด ไม่เป็นอะไรใช่ไหมเพคะ
ศรีจันทรา ยอมไปกับฉันซะ ทุกอย่างมันจะได้จบอยู่ตรงนี้
สุรสิงห์ เราเคยคุยกันแล้ว เมื่อในครั้งอดีต ข้ามีใจรัก ต่อพระองค์ท่านเท่านั้น แต่ท่าน ใหญ่ถึงไม่ตัดใจจากข้าสักที
เธอรักมั่น เธอรักเดียวใจเดียว ฉันนับถือหัวใจของเธอซะจริงๆอ้าวก็ได้สิจันทรา ฉันไม่อยากบังคับจิตใจของเธอ
ดี
เธอกลับไปเถอะ
แต่ขอสักหน่อยได้ไหม ขอฉันคุย สองต่อสองกับเธอ ขอเวลาเพียงสองนาที ถ้าหากว่าเธอนั้นไม่ตกลง ฉัน จะเดินทางกลับบ้านเมืองฉันทันที
เดี๋ยวนี้
ได้หรือไม่
รออยู่ตรงนี้นะ ผมฉันจะไปเจรจาเองเพคะ
สิ่งใดที่เจ้าควรทำ ก็ควรทำ สิ่งใดที่ไม่สมควร ก็อย่าได้ทำเลยนะศรีจันทรา
ผมฉันรักพระองค์นะเพคะ
ศรีจันทรา ฉันรู้ หญิงอย่างเธอ มันมากด้วยศักดิ์ศรี รักผัวรักบ้านเมือง ไม่มีสตรีนางไหนหรอก ที่เกิดสงครามแล้วจะเอาตัวเองมาอยู่ในสงคราม ฉันไม่ว่า ฉันถือว่าเธอนั้นใจเด็ดเดี่ยว ฉันขอพูดอีกสักอย่างได้ไหม การที่ฉันยกกองทัพมา เอาทหารมาตายมากมาย ฉันกลับไปมือเปล่า ลูกเมียทหารของฉันจะชี้หน้าด่าประณาม ว่าเอาผัวเขามาตาย ฮะ เธอคิดว่าคนอย่างฉันน่ะ มาแล้วจะกลับมือเปล่าอย่างนั้นเหรอ ฉันมีข้อเสนอให้กับเธอ
ข้อเสนออะไร
ถ้าวันนี้เธอไม่กลับไปเป็นเมียของฉันแล้วก็ ไม่ว่า พระเถรเนนชี ลูกเด็กเล็กแดง ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือคนหนุ่ม ฉันจะฆ่าให้หมด แต่ถ้าหากว่าเธอไปกับฉัน ฉันจะยอมยุติสงคราม แต่ถ้าไม่ไป เธอจะได้เห็นทะเลเลือดและกองภูเขากระดูก
สุรสิงห์
ยื่นคำขาด
ทำไมถึงจะได้โหดร้ายขนาด
ให้กับศรีจันทรา ดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นไรติดตามชมครับสุดแค้นแสนรัก
พี่บอกว่ารักเธอ รักเธอตั้งแต่ แรกเจอ รู้จัก ดวงใจส่วนลึก นึกลัก สวยถูกใจมาก
ศรีจันทรา
สวยถูกใจมากหลวงล้ำ ฟังพี่ให้ดีนะ ถ้าหากว่ารักเธอ รีบรุด แล้วพี่ จะหยุด สงคราม ตัดสินใจเอา ฉันไม่ได้บังคับอะไรนะ
แม่สี เอ้ยสีจันทรา จงฟังวาจา ผัวไว้ ผัวคนนี้ ยอมตาย เมียนั้นอย่าได้ ถลำ เพราะเจ้าเป็นเมีย ของประมุข สิ่งไหน ไม่ถูก อย่าทำ
ฉันก็แค่รอคำตอบ
ไป
<laughs>
ศรีจันทรา พี่ยอมตาย พี่ยอมตายเพื่อเจ้าศรีจันทรา
แม่สีจันทรา ราณี
ฆ่าข้าเถิด
มันง่ายเกินไปเว้ย
องค์จอมสติวรนาถต้องน้ำตา หยดไหล หยาดฟังเขา ประกาศเหยียดยามว่าผัวจะรู้ กันหรือไม่
ศรีจันทรา
ว่าเมียหัวใจ แทบแตก ดวงผัวมาตกเมืองต้อง มาแตกถูกเขา เข้าแทรกมือที่สาม ต้องยอมเป็นหญิง ใจชั่ว ไม่ยอมให้ผัวเป็นผี น้องไม่ ยอมแน่เรื่องนี้ ถูกเขา กดขี่มองข้ามยอมเป็น หญิงชั่วต่ำช้า ให้ผัวชี้หน้า ประนาม
พูดมา ฉันรอคำตอบ
ศรีจันทรา
องค์กษัตริย์เดมังยี ท่านเคยเป็นกษัตริย์ที่แข็งแกร่ง เคยเป็นกษัตริย์ที่เก่ง ทหารสี่เหล่าทัพ ท่านปกครองได้หมด แต่เพียงข้าศรีจันทราคนเดียว ท่านปกครองข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น
ศรีจันทรา
ท่านฟังคำข้าศรีจันทราดีๆ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าศรีจันทรา ขอเดินทาง ไปอยู่ณองค์กษัตริย์ สุรสิงห์
<laughs> เธอเลือกเก่ง ใครแล้ววะ มันจะอยู่กับไอ้กษัตริย์ที่อ่อนแอ ฝีไม้ลายมือก็ไม่มี
อีหญิงชาติชั่ว
อย่า อย่าเลยค่ะ
ฆ่าข้าซะดีกว่า
อย่า
มึงฆ่ากูเลย
อย่าเลยค่ะ ผมฉันขอ ในเมื่อผมฉันยอมรับทุกอย่าง
ถ้าสีจันทราไม่ห้ามกูไว้
ผมฉันขอชีวิตในบางที
แม้สักนิดเดียว ชีวิตของมึงคงจะหาไม่ นำตัวสีจันทราไป เชิญ ไอเดมังยี มึงฟังกูให้ดีนะ ผู้หญิงเนี่ย เขาชอบคนเก่งเว้ย เขาชอบคนกล้า คนอย่างมึงมันไม่มีน้ำยา ขนาดเพลงดาบมึงยังสู้กูไม่ได้เลย และมึงต้องจำใส่สมองมึงไว้นะ ที่มึงรอดตายเนี่ย เพราะชายผ้าถุง ของสีจันทราจำไว้
สีจันทรา ทำไมเจ้าทำแบบนี้
น้ำตาของพระองค์ท่านเดมังยีต้องหลั่งไหลครับเมื่อเมียสุดที่รัก ไปกับศัตรูคู่แค้นเจ้าสุรศรี